อนาคตของแรงงานหุ่นยนต์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้ว เพราะคลิปที่เห็นอยู่นี้ คือการแสดงความสามารถล่าสุดของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์หรือว่าหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ Figure ศูนย์หนึ่ง หุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่กำลังฝึกประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ เตรียมพร้อมสำหรับการทำงานจริงในโรงงานผลิตของแบรนด์รถยนต์ชื่อดังอย่าง BMW ในคลิปวิดีโอนี้ แสดงให้เห็นการสาธิตการทำงานของหุ่นยนต์ที่มีความซับซ้อนมากขึ้น เช่นการหยิบจับและจัดเรียงชิ้นส่วนให้เข้าที่เข้าทาง คล้ายกับการต่อจิ๊กซอว์ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าหุ่นยนต์ทำได้ดี สำหรับหุ่นยนต์ Figure ศูนย์หนึ่ง เป็นหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร หนัก หกสิบ กิโลกรัม สามารถรับน้ำหนักสิ่งของสูงสุด ยี่สิบ กิโลกรัม ทำงานด้วยพลังงานไฟฟ้าได้นาน ห้า ชั่วโมงต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดเกือบ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวหุ่นยนต์ใช้การขับเคลื่อนด้วยระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI โดยใช้โปรแกรมเสียงและโมเดลภาษาจากบริษัทปัญญาประดิษฐ์ชื่อดังอย่าง open ai ช่วยให้หุ่นยนต์สามารถเรียนรู้งานและท่าทางการเคลื่อนไหว เพื่อทำงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายได้อัตโนมัติ บริษัทหวังว่าในอนาคต หุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่พัฒนาขึ้นจะค่อยๆ เพิ่มความสามารถที่ชาญฉลาด เพื่อขยายการใช้งานจากอุตสาหกรรมโรงงาน ไปสู่การใช้งานในครัวเรือน ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากยิ่งขึ้น